วันนี้เราจะพามาชมเหมืองทองโทอิคินซังค่ะ หรือโทอิ gold Mine ในจังหวัด shizuoka ค่ะ
いらっしゃいませ。ようこそ土肥金山へ。
เมื่อกี้คือตกใจมาก เพราะว่าอยู่ดีๆเจ้าตัวนี้ก็ขยับแล้วก็ส่งเสียงทักทายค่ะ ที่นี่ซากุระเริ่มออกบ้างแล้วนะคะ ถ้าใครมาอิซุในช่วงนี้ก็แวะมาชมที่นี่ได้ค่ะ ซากุระต้นนี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ มันมีกลิ่นหอมด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเลี้ยงปลาค่ะ สามารถซื้ออาหารแล้วมาให้ปลาตรงนี้ได้ค่ะ เรามาถึงทางเข้าเหมืองทองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่า คนงานในเหมืองทองเขาทำอะไรกันบ้างแล้วเขาใช้ชีวิตกันยังไงค่ะ ก่อนอื่นแวะขอพรกันก่อนเลย
この神社は三神社と言ってくると水が湧き出してくる。
เขาก็จะทำเป็นหุ่นจำลองคนงานไว้นะคะ ก็สามารถขยับได้ค่ะ
必要があったんだ。
เหมือนกำลังทำงานกันตามปกติเลยนะคะ
使っていたんだ。
そっちでは何かを。
一生懸命回している人がいるようだけど、あれは坑内に風を送っているのよ。
สามีภรรยาที่ทำงานที่เดียวกันก็จะแบ่งหน้าที่กันทำค่ะ
さっきの水のただ山の中を掘り進むだけではなくて。
いいものだな。
あったそうよ。へえ、そうなんだ。
江戸時代、辛い作業の後の風呂は、
ตรงนี้ก็จะเป็นการพักผ่อนหลังเลิกงานค่ะ
鉱山で働く人たちにとっては一番の楽しみ。
จะมีมุมอาบน้ำของผู้หญิงค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่รวมกันนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชาย
よいしょ。よいしょ。さあ、もう一息だ。よいしょ。よいしょ。
お地蔵様だ。このお地蔵様は金子地蔵尊とい
ก็ขอพรกันอีกรอบหนึ่งก่อนจะออกไปค่ะ
あそこは焼けといって、金や銀の鉱脈に含まれている鉄分が空気に触れて酸化、錆びてあんな色になったんだ。
へえ。ところで、江戸時代って、ああして、のみで土
ด้านบนก็จะเป็นการจำลองการทำงานบนเขาค่ะ ก็จะมีเสียงเลื่อยตัดไม้เหมือนของจริงเลยค่ะ ถึงเวลาเข้ามาชมทองกันแล้วค่ะ ก็ยังเป็นการจำลองการทำงานของคนงานในเหมืองอยู่นะคะ ชอบตรงที่แบบมีความขยับได้เหมือนมีชีวิตอยู่จริงๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามาคนเดียวก็อาจจะหลอนๆหน่อย
学びは染み込みが幕府の財政を支えていました。そのため、精錬所から運び出すためには。
ขอสัมผัสทองสักหน่อยค่ะ ก้อนนี้ 250 กิโลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นของฝากที่ทำให้สีเหมือนทองค่ะ แต่ก็จะมีแบบที่มีราคาหน่อยก็จะมีส่วนผสมของทองอยู่นิดหน่อยไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ สีมันก็จะเหมือนทองมากเลยเหมาะที่จะซื้อไปเป็นของฝาก ตรงนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของทองคำค่ะ นี่ก็จะเป็นขนมค่ะ ตรงนี้จะมีเคลือบทองคำไว้ค่ะ ก็เป็นแบบที่กินได้ค่ะ ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึง และที่พลาดไม่ได้ในการมาญี่ปุ่นเลยก็คือ ส่วนใหญ่เขาจะมีตาประทับรูปต่างๆไว้ให้เราประทับกลับไปเป็นที่ระลึกค่ะ ที่นี่ถือว่าซากุระออกเร็วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็มีสีขาวบ้างนิดหน่อย ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ